ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่จอมโจรคิสนะคะทุกคนคริสคิด นี่อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจอมโจรคิดนะแล้วก็ตอนนี้ก็แลกไปแล้วนะแลกเมื่อกี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็เจ็บคอนิดนึงเนาะจะไม่พูดอะไรเยอะนะวันนี้จะมาสุ่มกิจกรรมจอมโจรคิดนะคะก็จะเป็นกิจกรรมแบบเดียวกับโคนันเลยนะคะคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เหรียญเรามีทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบสองนะคะทุกคนเพราะว่า เราเนี่ยก็ทยอยแบบ กิจกรรม login นะคะก็ทยอยแบบเอา อ่าอันเนี้ยมาสุ่มเองเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าสุ่มในคลิปมันจะนานนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มี skin โคนันแล้วนะคะอย่าลืมมากดรับตรงนี้นะคะจะได้แว่นขยายแปดสิบอันนะคะตอนนี้เรามีคูปองอยู่ อ่า สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คูปองนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมด้วยแหละว่าใครมีเหรียญเยอะหรือว่าเหรียญน้อยนะคะเราก็แค่สุ่มเพิ่มอีก อ่าเก้าเอ้ยแล้วก็แค่สุ่มเพิ่มอีกประมาณห้าร้อยเหรียญนะคะทุกคนอ่ะขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะเราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะบอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะและท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มฟรีกันไปก่อนนะคะนี่เราอาจจะ ข้ามแอนิเมชันให้มันแบบเร็วๆอืมนี่อะ เน้นสุ่มแบบเร็วๆนะคะเพราะว่า อยาก <laughs> เจ็บคอมากอยากนอน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มทีเดียวไปเลยนะคะสิบครั้งแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะก็ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะนะ อ่าได้เหรียญอะไรมานะนี่พอมันใครที่ยังไม่เคยดูกิจกรรมโคนันนะคะก็คล้ายกันนะถ้าเราได้ skin นะคะเราก็จะได้เป็นแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญมานี่แล้วเราก็จะได้ไพ่มาแบบนี้นะคะ อืม คือเราอ่ะจะได้เหรียญเยอะเพราะว่า อ่า เก็บสะสมไพ่ครบสี่ใบแล้วก็มันไปแลก skin ที่เรามีนะทุกคน นี่ก็ถือว่าโอเค อ่ะ อันนี้ได้มา สี่สิบเหรียญนะคะ ไปแบบเร็วๆ อ่ะ ไพ่มา วิ อันนี้รอบนี้ได้ไพ่เยอะมาก คือเราไม่ไหวแล้วนะทุกคน <laughs> เราควรไปกินยา อ่ะ ได้แม็กมาอีกสี่สิบ ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้ เก้าร้อย เหรียญแล้ว ราคาไม่แรงนะ เพราะว่าทยอยสุ่มแบบฟรีเรื่อยๆ แล้วมันก็มีเหรียญนะคะ เหลือจากรอบที่แล้วที่เป็น skin โคนันนะคะทุกคน คือ rate ของอ่าเกมเมอร์แต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะทุกคน ก็อยู่ที่ดวงอาจจะต่างกันประมาณ ร้อยสองร้อย skin นี้แพง skin นั้นอาจจะถูกอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ย ตอนนี้มีพันหนึ่งพันเหรียญแล้วนะคะ นี่ถือว่าไวนะ ไม่รู้ตังค์จะพอไหม ภาวนาให้มันพอนะทุกคน นี่เหลืออีกเก้าร้อยพอแหละ พอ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  เหลือขาดอีกสองร้อยเหรียญเนาะ อุ๊ย ไพ่มาเอ้ย โอเค โอเค ถือว่าดูดีนะคะ นี่ ได้มาหกสิบอัน เฮ้ย ทุกคน เราคิดว่ารอบเนี้ยเราน่าจะได้ skin บัต เอ้ย skin ไม่ใช่หลอน skin บัต skin จอมโจรคิดแล้วแหละ เฮ้ย อ่ะ มา ไพ่พิเศษ อ่ะ ฉันก็เลือกเหรียญไปสิ นี่ ตอนนี้นะคะ เราสามารถแลกเปลี่ยนจอมโจรคิดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสุ่มจอมโจรคิดที่ไวที่สุดนะคะ ทุกคน นี่ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ จอมโจรคิสนะคะ ทุกคน คริส คิด นี่อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจอมโจรคิดนะ แล้วก็ตอนนี้ก็แลกไปแล้วนะ แลกเมื่อกี้ เราใช้นะคะ คูปองไปเท่าไหร่ ติ๊กไม่ถึง ตอนนี้คูปองเหลือห้าร้อย เอ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันนะคะ สี่ร้อยสี่สิบ คูปอง คือถูกที่สุดแล้วนะทุกคน ราคาแบบหลักพันนะคะ แล้วก็บวกกับโคนันอีกประมาณ สามพัน เนาะ ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ แล้วก็คือสอง skin นี้นะคะ จะใช้คูปองไปทั้งหมดไม่เกิน สี่พันห้าร้อย นะคะ สำหรับใครที่แลกแค่ skin เนาะ แล้วก็ไม่แลกพวกปุ่มป้ายอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะมีแบบปุ่มมีป้ายอะไรประมาณนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะสุ่มให้มันหมด เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คูปองเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เก็บพวกป้ายพวกอะไรอย่างนี้ไปด้วยเนาะ อืม อันนี้เราสุ่มแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะคะ นี่ มันมีแบบให้สุ่มทีเดียวแบบหมดแม็กไหมเนี่ย อืม ได้เหรียญเยอะนะ อ่า ได้อันนี้มาอีกแล้ว ก็อีกร้อยแปดสิบนะคะ เราคิดว่าน่าจะได้แค่ปุ่มนะทุกคน <laughs> น่าจะได้แค่ปุ่มเนาะ นี่ เอ้ย ได้อันนี้มา อ่า รอบเกือบท้ายสุดนะคะ นี่ เกือบสองร้อยแล้วแหละอืมนี่ได้ฟินิกมานะคะนี่ประมาณนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้คูปองเหลือ ไม่พอแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ได้มาอีกสองร้อยเหรียญนะคะเราน่าจะแลกเป็น อยากได้อันนี้มากอะป้ายประกาศ อ่ะเดี๋ยวเราขอแลกปุ่มแล้วกันนะคะเดี๋ยวแลกปุ่มเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวป้ายประกาศมาเก็บตอนหลังมีเงินนะคะปุ่มโคนันกับ จอมโจรคิดนะคะอุ้ยตอนนี้เหรียญยังเหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสามารถแลกอะไรได้บ้างจะมีเป็นรูปโปรไฟล์นะคะมี ท่าเต้นอ่ะแลกเป็นท่าเต้นไปละกันนะคะนี่ให้มันเต็มๆแล้วก็เอาท่าเต้นโคนันไปด้วย นี่ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับกิจกรรมเนาะเดี๋ยวอย่างอื่นเราจะมาเก็บย้อนหลังนะคะน่าจะแบบแลกแม่งให้หมดเลยจบนะคะ นี่ใครอยากสุ่ม skin คีปก็มาสุ่มได้นะคะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ก็มี เปิดตัวคีฟฟรีนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะนี่อ่ะเดี๋ยว มาสุ่มวงแหวนเวทคีปตรงนี้ได้ฟรีวันละครั้ง ไม่เคยจะได้หรอกเออไม่เคยจะได้อะไรหรอกเออ อ่ะเดี๋ยวเรามา กดรับของรางวัลนะคะซึ่งของรางวัลนะคะจะอยู่ในคลังเลยนะทุกคนไม่ต้องไปกดรับนะคะนี่ เปิดโคนันไปละแล้วก็เดี๋ยวเปิด จอมโจรคิดนี่อ่ะเราก็จะมี skin ปุ่มนะคะ คืออยากได้ป้ายมากเพราะว่าจะได้แบบโชว์ความแบบยิ่งใหญ่นะทุกคนนี่ skin ปุ่ม คีสจอมโจรคิดมาแล้วนะคะคือเราอะวันนั้นนะเราเอาโคนันไปเล่นใช่ป่ะแล้วเจอคอมเมนต์ฝั่งตรงข้ามด้วยว่าแบบ มีแค่เงินเหรอทำไมแบบ เล่นไม่เก่งอะไรอย่างงี้นะคะแต่ คือเป็นไรก่อนเนาะ จนก็แบบเอ้ยก็คือคุณไม่มีคุณจะแบบอิจฉาคนอื่นหรออะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ คือเราเบื่อแบบบางทีเบื่อสังคม rov นะทุกคนเพราะว่ามันแบบ เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวอะไรเงี้ย toxic ด่ากันบาบาบานะคะ มาดู carry กันนะคะสำหรับจอมโจรคิสนะคะทุกคนในแว ฮายาเตะซึ่ง hayate skin แพงๆเยอะมากนี่นะคะยินดีด้วยนี่มา เรียบร้อยแล้วนะคะเออท่าเยอะแยะมากอยากได้ป้ายมากนะคะเดี๋ยวป้ายจะเก็บย้อนหลังเนาะเรามาใส่ท่าเต้นนะคะนี่แล้วก็จะเป็นปุ่มละกันประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปรีวิวเอฟเฟกต์ skin นะคะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะ รีวิวไว้แยกอีกคลิปหนึ่งนะฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ